ตอนแผนของกาโลกาแกมมาเอ็กซ์ เอาละฉันขอดูหน่อยนะนักวิทยาศาสตร์ทุกคน อะไรกันนี่นะเราจะรั่วของพวกเจ้าแค่สะกิดเกราะป้องกันโซนได้เท่านั้นเองล่ะ
จะตรวจสอบดูใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ
ไม่ได้หมดเวลาแล้ว สำหรับกาโลกามีโอกาสเพียงครั้งเดียว โอ้
คือ
กรุณาด้วยนะครับขอเพียงอีกครั้งเดียวอีกครั้งเดียวเท่านั้น สิ่งที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่ผิดพลาดมากที่สุดคือความตาย เอาละ จงหายไปในอวกาศนั่นละดี
ท่านกอครับ เมื่อไม่มีพวกเขาแล้วผู้ช่วยเหลือแผนการบุกโจมตีโลกมนุษย์ก็
ไม่ต้องห่วง กาโลกาเรามีมันสมองใหม่แล้ว โอ้พูดถึงก็รู้สึกจะมาเลย
มาลูกกรกาอีก3 คนได้รับคำสั่งจากหัวหน้ากองบังคับการวางแผนการกาขณะนี้มาถึงแล้วครับผม
ขอบใจมาก เพื่อไม่ให้เสียเวลาเจอจงว่าแผนการเขาจะมาเลย
ครับ ในเมื่อเรานำบทเรียนที่แพ้มาพิจารณาดูเราควรจะหาวิธีใหม่ส่งสายลับลงไปแล้วค่อยโจมตีกันดีกว่า
ก็แล้วมันคือวิธีไหนล่ะฮะ
องค์การพลังงานปรมาณูแห่งโลกในเกาะฮอนชูดูเหมือนว่าจะประสบความสำเร็จในการค้นพบพลังงานนิวตรอนในรูปแบบใหม่
เดี๋ยวอะไรนะ พลังงานนิวตรอนที่มีพลังอำนาจทำลายสูงและสามารถใช้ควบคุมจักรวาลได้อันนั้นน่ะเหรอฮะ
แน่นอนพวกเขาคงจะคิดนำไปใช้ในทางด้านสันติมากกว่านะครับ แต่ว่าถ้าแบบแปลนอันนั้นตกอยู่ในมือของพวกเราแล้วก็อะไรจะเกิดขึ้น
ขอโทษครับขอคืนด้วยครับ ขอบคุณครับ
เจ้าหนู
ฮะ ไปดีกว่า
<laughs> หลังจากนี้อีก3 ชั่วโมง หลังจากนี้อีก3 ชั่วโมงนะเจ้าหนู เมื่อถึงเวลานั้นเจ้าจะได้พบกับฤทธิ์ของพลังแสงแกมมาในตาของเจ้า <laughs>
เคนจังนะฮะวันนี้มาเร็วจังเลยนะคุณพ่อออกไปทำงานผมก็เลยต้องมาช่วยฮะ ส่วนป้าเองก็มาสายอีกตามเคยนี่ได้เวลาที่คุณพ่อเขาจะกลับมาแล้วล่ะมั้ง อันนี้เสร็จงานแล้วก็ทานนะขอบคุณนะ อ๋อ เอ้ย เคนจัง เคนจัง คุณอิจิดะคะเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ
เคน นี่เคน
ตาผม ตาผม
ฮะ นี่ มาขึ้นมา
โอ้ย
เดี๋ยว จอดด้วยครับคุณครับ มีอะไรเหรอ เด็กมีอาการผิดปกติช่วยพาไปโรงพยาบาลหน่อยนะครับอ๋อได้เลย
โอ้ย
อดทนเอาไว้หน่อยนะอดทนอีกหน่อยนะเดี๋ยวก็ถึงแล้วนะ
โอ้ย
ขออภัยด้วยนะครับทำไมตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งยังวิเคราะห์ไม่ได้ ถ้าท่าทางจะไม่รอดนะครับบอกตรงๆ
พูดไม่ให้ความหวังเลยเป็นไปไม่ได้นะมีเรื่องคนอยู่เฉยๆมันจะเป็นแบบนี้คุณหมอทำยังไงก็ช่วยด้วยนะครับได้โปรดเถอะครับได้โปรดเถอะ
เบา เบาครับถึงจะขอร้องก็ตามตาของเด็กคนนั้นเป็นโรคประหลาดที่พวกเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับ
โรคประหลาดเหรอ โถลูก
เดี๋ยวครับอย่าเพิ่งเข้าไปครับเพราะเขากำลังนอนหลับอยู่ด้วยฤทธิ์ยานอนหลับนะครับ
โถ่ โรคประหลาดอะไรอย่างนั้นเหรอครับ
ครับ ความจริงเรื่องมันแปลกนะครับเด็กคนนั้นบอกว่าเพราะผู้ชายข้างทางคนหนึ่งมีตาประกายสีเหลืองอ๋อยนะครับ
ฮะ
ไม่น่าเป็นไปได้นะครับที่ตาของมนุษย์จะกลายเป็นสีเหลืองจะเป็นไปได้ก็คือเด็กตาฝาดไปเท่านั้นเองครับ
โรคประหลาด ตาสีเหลือง หรือว่าจะเป็นฝีมือของพวก กาโลกา
สวัสดีครับ
วันนี้
ไม่ว่าจะประกายตาสีเหลืองหรือว่าโรคประหลาดอะไรนั่น แต่คิดว่าฝีมือของกาโลกาก็คงจะไม่ผิดแล้วนะ
แต่ว่าพวกมันทำเพื่ออะไรคะ
ก็ตรงนี้แหละ คิดว่าคงจะเป็นแผนการขั้นที่หนึ่งของพวกมันนะ หรืออาจจะเป็นการทดลองอะไรสักอย่างของมันก็ได้มั้ง
ยังไงก็ตามรู้สึกว่าพวกมันจะต้องอยู่บริเวณใกล้ๆกับเจ้าหนูที่ชื่อเคนนั่นแน่ๆเลย
ครับ จะต้องเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนั้น
หยุดยั้งแผนการของกาโลกาให้ได้
ว่าไงดีฮะคุณพ่อ
ในตอนนี้ก็มีเพียงวิธีเดียวเท่านั้นเอง
อีกละโฮทารุ พรุ่งนี้ต้องมีงานยุ่งอีกแล้วนะ
ค่ะ
ครับ
เจ้าหนูเคนคงจะได้รับความทรมานน่าดูนะ
คุณเป็นใครอ่ะ
เป็นพวกเดียวกับคุณนั่นแหละครับ เพียงคนเดียวเท่านั้น <laughs>
ทำไมรู้เรื่องลูกชายของผม
จะว่ายังไงครับ มารักษาตาของเด็กให้หายกันดีกว่า
จริงๆแล้วคุณเป็นใครอ่ะ เอ๊ะ หรือว่า
อย่าส่งเสียงให้ดังมากเกินไปจะดีกว่า ความจริงแล้วมีเรื่องอยากจะให้เจ้าทำอยู่อย่างหนึ่ง นี่คือ ยาถอนพิษอันเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ตาของลูกชายคุณกลับคืนเป็นปกติได้
เดี๋ยวก่อนหยุดก่อน
อยากให้คุณเอาแบบแปลนทางวิทยาศาสตร์ของพลังงานนิวตรอนที่สถาบันค้นคว้าปรมาณูออกมา ได้ไหม ถ้าไม่ได้แล้วก็ คุณจะได้รับความทรมานเช่นเดียวกับในอดีต
ว่าอะไรนะ
คุณมีภรรยาที่สวยมากแต่โชคร้าย ที่เกิดป่วยเป็นโรคร้ายแรงเข้าโรงพยาบาลก็ไม่สามารถรักษาหายได้
คุณไม่ใช่คน แต่แกไม่ได้คนอ่อนแออย่างพวกเราได้
ทำได้ใช่ไหม
แกคนโหดเหี้ยม คนชั่วช้า
ฉันไม่ใช่คนอย่างนั้น แต่ว่าน่ากลัวยิ่งกว่านั้น
แปลกจังเลย จะไม่ผิดมาห้องนี้นี่นะ เขาถามเลยนะครับ คนไข้ที่อยู่ห้องนี้เปลี่ยนไปอยู่ห้องอื่นอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
อ๋อเด็กชายที่ตาไม่ดีใช่ไหมคะ
ครับ
เด็กคนนั้นออกจากโรงพยาบาลไปแล้วค่ะ
อะไรนะ
เมื่อกี้นี้คุณพ่อมาเยี่ยมแล้วก็บอกว่าจะย้ายไปโรงพยาบาลอื่นนะคะ
ทำไมต้องทำแบบนั้นด้วย โรงพยาบาลที่ว่า โรงพยาบาลไหนฮะ
ดิฉันไม่ทราบค่ะขอตัวก่อนนะคะ
เอ๊ะ
หรือว่าพวกเจ้ากาโลกามัน
ถ้าไปหาที่บริเวณที่พบเมื่อวานเนี่ยอาจจะได้อะไรบ้างนะ
อะไรอะ
เฮ้ย ฮะ เฮ้ย
พี่ชาลีครับ
ช้าก่อน มันผิดไปจากกาโลกาที่เราเคยพบเดี๋ยว
คุณพ่อฮะ จะออกไปข้างนอกฮะ
อืมใช่
ตาของผมอะจะกลับเป็นอย่างเดิมหรือเปล่า
มันต้องเป็นอย่างเดิมสิต้องเป็นอย่างเดิมแน่นอน หลังจากวันนี้อีกหนึ่งวัน เมื่อถึงตอนนั้นจะต้องเหมือนเดิม
พ่อฮะจริงหรือเปล่าอะ
พ่อไม่โกหกหรอก สำหรับลูกจะต้องเชื่อฟังเก็บตัวรักษาตัวหนึ่งวันนะ
ครับผมให้สัญญา
ถ้าอย่างนั้นพอไปก่อนนะ
ครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
อืม อ้าวคุณอิชิดะ คุณอิชิดะ ลืมไปหรือไงอะ ที่พบเมื่อวานนี่ไง อ๋อใช่แล้ว เคนจังออกจากโรงพยาบาลไม่ใช่เหรอ มันเรื่องอะไรครับ ผมว่าไม่เกี่ยวกับคุณนะ
พี่ครับ บ้านเคนจังอยู่ในเนี้ยฮะผมรู้
โอ้ยปวดเมื่อยไปหมด ไปเดินตรวจที่สุดท้ายสำหรับคืนนี้กันดีกว่านะอิชิดะ
ดูเหมือนว่าจะง่วงนอนมากเลย
กลางวันไม่ค่อยได้นอนมาผ่านให้ลูกมันกวน
ถ้างั้นก็ ไม่ต้องฝืนหรอก คืนนี้ผมจะตรวจคนเดียวก็แล้วกันนะ
ฮะอย่างนั้นเหรอขอบใจมากนะ
ไม่เป็นไรนอนเถอะ อย่างนั้นคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอก
โอ้นิสัยดี
ผมจะเฝ้าดูที่นี่ตลอดคืนนะครับ แล้วพวกอากิระจะทำไงดี
พี่กะลิครับ ผมไม่เป็นไรหรอกนะพี่ก็
<laughs> ได้ยินได้แล้วอากิระ ก็ได้นะคงไม่เป็นไรหรอก
พลังงานนิวตรอน อย่า แบบแปลนพลังงานนิวตรอนใช่ไหม ทำไมถึงรู้ล่ะ ถ้าส่งแบบแปลนนั้นไปให้พวกมันแล้วก็ญี่ปุ่นไม่ใช่สิ โลกมนุษย์ก็จะถูกพวกมันคุกคามได้น่ะ
ยา
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
นี่กะโหลกาหน้ายาว
ไม่รู้ก็สายไปซะแล้วแบบแปลนพลังงานนิวตรอนจะกลายเป็นของกาโลกาตามแผนที่วางเอาไว้ทุกประการ
เฮ้ย นี่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เพื่อสันติภาพหรืออะไรกันแล้วลูกชายของผมล่ะทำไงอะ
กับร่างกาโลกาแกมมา ยา เฮ้ย
เฮ้ย
ไปขึ้นไป
เฮ้ย
ขึ้นไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ อากิระ พี่คะ
พี่ครับ
พี่คะพี่
พี่กะลีครับ
ไอ้พวกกะโหลกาอิชิดะอยู่ไหนฮะ
อยู่ในรถของมันนะฮะ
ดีละ รีบตามไป
ครับ
เดินไป
เดินครับ
แล้ว
เดินอุ้ยนี่วิ่งแล้ว
บอกให้เดินนั่นวิ่งเนี่ย
ที่ไหนยาอยู่ไหนอะ ยา
<laughs> อยู่นี่ไง
โอ้ ลีลาเยอะเหลือเกินโอ้
นี่นะนี่ <laughs> ขอบใจมากที่นี่คือสถานที่ตายของเจ้า <laughs>
อ๋ออย่างนี้เองเหรอ จะมากกว่านั้นนะกาโลกา
เฮ้ยไม่มากไม่น้อยคอยไม่ได้แล้วว้ายอุ้ย
เฮ้ย
ยายตีลังกาแปดตลบ
ฮึบ โซนไฟ power โอ้ยจุก
ไม่เป็นไรแล้วค่ะ
ฮะ
จำ
เฮ้ย
ไฟเตอร์
ไฟเตอร์ ไฟเตอร์
มันไม่ดี เป็นเพราะเราถึงได้พบกับชายหนุ่มคนนั้น
เห็นแล้ว มองเห็นชัดเจนแล้ว
เคน เคน อ๋อ เคน
พ่อฮะ
โอ้
เห็นไหมล่ะผมหายแล้ว เมื่อกี้นี่เองอะ <laughs> พ่อ
โอ้พ่อมันบ้าจริงๆเลย หลงเชื่อยาบ้าบอที่แก้ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อ้าวเคนจังโชคดีแล้วนะ โอ้ยตายแล้ว
ตาย
เพราะเจ้าสัตว์ประหลาดนั้นมันตายก็เลยทำให้กำลังแสงรังสีของมันหายไปด้วยอ๋อ พวกกาโลกา ยังเตรียมแผนการอื่นต่อไปอีกเพื่อจะบุกโลกมนุษย์ให้ได้ แผนการต่อไปอาจจะเกี่ยวกับคลื่นทีวีขณะที่ทุกคนกำลังดูทีวีอยู่ก็เป็นได้ระวังไว้ให้ดีนะ